ก่อนที่จะเจอยูนิไลฟ์แปลงนี้สองร้อยต้นผมได้แค่สี่ตันห้าตันเองนะครับพอมาเจอยูนิไลฟ์ปีแรกขึ้นไปสิบสามตัน ปีที่สองปีที่สาม ยี่สิบเอ็ดตันปีที่แล้วยี่สิบห้าตันครับจากเงินแสนเห็นเงินล้านเลยนะครับ ยูนิไลฟ์ช่วยได้ ถ้าเราปฏิบัติตามคำแนะนำตามแอปมุมหมอพืช คือต้องมีวินัยในการดูแลนะครับถ้าไม่มีเราการทำสวนทุเรียนถ้าไม่มีวินัยการดูแลไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ มีทั้งแปลงทั้งแปลงปีที่แล้วหักค่าใช้จ่ายแล้ว เหลือประมาณ สอง สองกิโลฝ่า
อืม
ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายสาม ค่าใช้จ่าย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ๋อคำนวณมาแล้ว
ครับ ค่าใช้จ่าย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เอ่อค่าใช้จ่ายที่ว่านี่คือปุ๋ยยาค่าดำเนินการอย่างอื่น
ปุ๋ยยาแรงงาน เบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จ สวัสดีครับผมอนบศิลปสารนะครับผู้บริหารศูนย์ยูนิไลฟ์เอ็กเพรสปลายคลองนะครับอยู่จังหวัดตราดนะครับ คือช่วงแรกที่ผมเจอยูนิไลฟ์ก็เหมือน ก็พูดกันพูดกันง่ายๆเลยนะครับฟางเส้นสุดท้ายพอดีผมไปประชุมสหกรณ์แล้วพอดีเจอทีมงานของยูนิไลฟ์เข้ามา คือโปรโมทสินค้าแล้วก็ออกทีมนักวิชาการลงดูสวนเขาเข้ามาติดตามดูในสวนนะครับมาช่วงนั้นคือต้นสภาพทุเรียนผมโทรมมาก แล้วก็ถามว่าพอเข้ามาปั๊บนี่ ผมเปิดใจไหมผมก็เปิดใจแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุเรียนผมมีผมแบ่งครึ่งเลยเอาต้นโทรมๆมาใช้ของยูนิไลฟ์แล้วก็ไอ้ต้นที่มันดีๆก็ไปใช้ของท้องตลาดผมจะแผงๆนะครับพูดกันง่ายๆชาวบ้านคือแผงสลับยาผมดูผมจะดูองค์ความรู้ของมุมหมอพืชแล้วก็ผมมันจะสลับยาใช้ผมว่าตัวนี้มันน่าจะใช้ตัวนี้คือผมจะสลับเอง ซึ่งพอใช้มาได้สักพักหนึ่ง เห็นผลผลิต คือเป็นที่น่าพอใจผมมาเริ่มใช้ตอนนี้ผมใช้มาห้าปีแล้วห้าปีเต็มๆช่วงแรกอะประมาณสองปีที่ผมยังยังไม่ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลุดจากสองปีมาผมใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของยูนิไลฟ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือช่วงที่แล้วที่ก่อนที่จะใช้ยูนิไลฟ์นะครับ ต้นโทรมมากผลผลิตถามว่า ผลผลิตมีอ่ะมีไหมมันก็มีเกือบทุกต้นเนี่ยแต่ต้นไม่กี่ลูก จาก จากก่อนใช้นะครับเต็มที่ผมได้แค่ห้าตันทุเรียนทุเรียนเกือบสองร้อยต้นนะครับช่วงที่แล้วช่วงตอนป่วยมั่งตอนนั้นอ่ะ สองร้อยต้นน่ะ ได้ห้าตันแล้วผมมาใช้ยูนิไลฟ์ปีแรกปีแรก ขึ้นมาสิบสามตันพอขึ้นมาสิบสามตันปั๊บก็คือยังถามว่าพอใจไหมพอใจระดับหนึ่ง ก็เริ่มขยับนะครับเริ่มขยับมาใช้เต็มค่อยๆเต็มรูปแบบขึ้นมายี่สิบเอ็ดตัน แล้วปีถัดไปก็ยี่สิบเอ็ดตันแล้วปีสุดท้ายนะครับปีสุดท้ายได้ยี่สิบห้าตันแต่ผมตั้งเป้าไว้สามสิบตัน ยี่สิบห้าตันแล้วได้คุณภาพเนี่ย มีของเสียของเสียที่มาขึ้นราคาคือหนอนลาท็อป หนอนลาท็อปนี่มีห้าร้อยกิโล สาเหตุสาเหตุที่เราได้อย่างนี้นะครับคือการบริหารจัดการการให้ปุ๋ยให้ยาการดูแลพวกแมลงพวกโรคนะครับ พอเราถึงกำหนดเราต้องทำเราต้องทำไม่ใช่ว่าผัดวันประกันพรุ่งถ้าตรงเนี้ยถึงเวลาปั๊บเราต้องทำเลย ทุเรียนลุงอย่างน้อยต้องฉีดสามด้าน ถามทำไมต้องฉีดสามด้านเพื่อ ให้มันทั่วถึงทุกทุกซอกทุกมุม ผมว่าปีนี้ผลผลิตไม่น่าจะเท่าปีที่แล้วถามว่าทำไมเพราะปีนี้ปริมาณดอกน้อยแต่ แต่พอมาดูดอกพอขึ้นหางแย้แล้ว ผมว่ามันไม่น่าจะแพ้ปีที่แล้ว เพราะเราดูช่วงดูการไว้ดอกไว้อะไรดอกน้อยก็จริงแต่ว่า ผลผลิตน่าจะ มากพอสมควร
แล้วทำไมถึงดอกน้อยกว่าปีที่แล้วอะคะ
คือสภาพอากาศปีนี้สภาพอากาศดอกทำยากออกออกยากทุกสวนแล้วการทำทุเรียนทุกปีที่แล้วสองปีที่แล้วกับปีนี้ก็ทำไม่เหมือนกัน ปีก่อนปีก่อนนู้นค่อยๆอ่อยน้ำออกออกดีปีที่ปีที่แล้วก็อ่อย กระแทกน้ำก็ไม่ออกปีนี้กลับกระแทกน้ำทุเรียนกักโซกระแทกน้ำออกดี คือสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงมันไม่สามารถที่ว่าจะเราทำตายตัวไม่ได้ถึงที่ว่าทุเรียนเรียนไม่จบ เมื่อก่อนน่ะผมไม่มีความรู้ตรงนี้เลยนะครับผมก็ทำตามมีตามเกิดมีต้น มีต้นผมก็ใส่ปุ๋ยฉีดยาแต่พอมาทำแล้วที่ผมประสบผลสำเร็จผมมาคือมารู้จักยูนิไลฟ์ หนึ่งได้จากทีมนักวิชาการสองได้จากแอปมุมหมอพืชแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ใช้คือประสบการณ์ร่วมด้วยถึงสามารถที่ทำให้ผมประสบผลสำเร็จมาขนาดนี้ ตอนนี้เราก็ทำทุเรียนมาประสบผลสำเร็จแล้วก็อยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ให้ชาวสวนที่ มีความรู้และไม่มีความรู้เพื่อมาเปลี่ยนเทคนิค คือมาปรับเทคนิคของเก่ากับของใหม่ให้เข้ากันนะครับสนใจนะครับสนใจก็คือมาปรึกษาที่ ยูนิไลฟ์เอ็กเพรสไปคลองนะครับ หรือ เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ถ้าไม่มานะครับไม่มาหาผมก็ถ้าสนใจจริงๆผมก็เข้าไปดูสวนให้นะครับเข้าไปดูสวนไม่ใช่ไปจัดการให้นะครับคือไปดูปัญหาต่างๆแล้วก็แนะแนว แนะแนวแนะนำวิธีทำให้ประสบผลสำเร็จผมก็อยากให้ชาวสวนทุกสวนประสบผลสำเร็จแบบผมนะครับเพื่อที่เราจะมีรายได้ลืมตาอาปากกันได้นะครับฝากด้วยนะครับ ยูนิไลฟ์เอ็กเพรสไปคลองนะครับ